อ่ะโอเคมา เดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นคลิปการตั้งค่า launcher แล้วกัน เป็น launcher ตัว KC เวอร์ชันเจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ เวอร์ชันเจ็ด ก็เหมือนกันนะ คล้ายๆกันเลย วิธีตั้งค่านะครับ ให้เราเปิดโปรเจกต์มาแล้วเข้ามาที่ไฟล์ launcher setting cs โอเค พอเราเข้ามาเราเจอหมวดหมู่แรกก็คือหมวดหมู่ launcher มาดูที่บรรทัดแรกเนาะ บรรทัดแรกจะเป็นชื่อ launcher ชื่อตรงนี้มันจะโชว์ สอง สาม ที่นะ มันจะโชว์ตรงนี้หนึ่งที่แล้วก็ในตัวโปรแกรมนี้ นี่ตรงนี้ ต่อมาบรรทัดที่สองเป็นเวอร์ชันตรงนี้จะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ได้ โอเค โอเค ต่อมาไฟล์สำหรับ uninstall เนาะ ตัวนี้มันเป็นชื่อไฟล์เราก็เอาชื่อไฟล์สำหรับ uninstall เนี่ยมาใส่ สำหรับ inno มันจะชื่อดั้งเดิมของมันเลยจะเป็น unin ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ตรงนี้ผมก็ใส่ไว้ให้ละ แต่ถ้าใครใช้โปรแกรมอื่นแล้วมันไม่ใช่ชื่อนี้ก็เอามาใส่ ต่อมาเป็นการตั้งค่าเปิดปิดเสียงเอฟเฟกต์นะ ก็คือตรงนี้จะมีให้เปิดกับปิดนะครับ เสียงเอฟเฟกต์เวลาเรากดปุ่ม โอเค อย่างเช่นตอนนี้ผมปรับเป็นหนึ่งอยู่ หนึ่งคือเปิดนะครับ แล้วผมลองกดปุ่มให้ดู นี่ตรงนี้มันก็มีเสียงขึ้นมา แต่ถ้าเราปรับเป็นศูนย์ มันก็จะไม่มีเสียง อันนี้ปรับเป็นศูนย์แล้วนะ เสียงเอฟเฟกต์ เดี๋ยวกดให้ดูใหม่อีกรอบ คราวนี้ไม่มีเสียงแหละ จะมีแค่ข้อความขึ้น ต่อมาเป็น run test สาม ตัวนี้สำหรับใครที่ใช้ปลั๊กอินตัวนี้อยู่ ก็สามารถปรับเป็นหนึ่งได้นะ ถ้าใครใช้ใน test สามนะ โอเค วิธีตั้งค่านะครับ จะมีศูนย์กับหนึ่ง ศูนย์คือปิด หนึ่งคือเปิด อย่างเช่นตอนนี้ผมปรับเป็นศูนย์อยู่ ถ้าผมลองกดเข้าเกมตอนนี้เนี่ย ก็คือมันจะไม่ run test สามให้ เดี๋ยวรอสักครู่ เดี๋ยวลองให้ดู ตอนนี้ผมปรับเป็นศูนย์อยู่นะ ตัวไอ้ run test สามเนี่ย เวลาเรากดเข้าเกมไป มันจะไม่ run ตัว test สามขึ้นมาให้ มันจะ run แค่ FiveM นี่แค่นี้ โอเค แต่ถ้าผมปรับเป็นหนึ่ง มันก็จะ run test สามมาให้ อ่ะ รอสักครู่ โอเค ตัวนี้ผมปรับเป็นหนึ่งอยู่ นี่ ตัว run test สามผมปรับเป็นหนึ่งอยู่ เวลาผมกดเข้าเกมเนี่ย มันจะ run test สามให้พร้อม โอเค FiveM มา นี่ test สามมาละ ถ้ามีเซิร์ฟเวอร์มันก็จะ connect ให้เลย ตอนนี้ผมไม่มีเซิร์ฟเวอร์มันก็จะขึ้น error โอเค ตรงนี้ปิด เสร็จ ใครใช้ก็เปิดเป็นหนึ่งอ่า ใครใช้ตัวปลั๊กอินตัวนี้ก็เปิดเป็นหนึ่งนะ ต่อมาเช็คเวอร์ชัน อันนี้ อ่า ตามจริงอันนี้ผมมีบอกไว้แล้วนะ นี่วิธีลง อันนี้ผมบอกวิธีลงไว้ละ ใน วี พี เอส นะครับ ก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้ โอเค วิธีตั้งค่าก็คือจะมี สาม โหมดนะครับ จะมี ศูนย์ ก็คือปิด auto แต่ยังเปิดให้ปรับให้เป็นปุ่มอยู่นะ กับ หนึ่ง ก็คือเปิด auto ก็คือเวลาเรากดเข้าไปเนี่ย มันจะเช็ค auto ส่วนถ้าปรับเป็น สอง คือจะไม่ใช้ระบบนี้ ผมก็ปรับเป็น สอง ไว้ ค่าดั้งเดิม โอเค ต่อมา time shutdown ก็คืออันนี้อะไร เป็นนับเวลาถอยหลังปิด launcher อันนี้ผมตั้งเป็น สิบ อยู่นะ นับเวลาถอยหลังปิด launcher ตรงนี้ก็คือเวลาเรากดจอยเข้าไปเนี่ย กดเล่นเนี่ย ตรงนี้มันจะขึ้นว่าอาจจะปิดตัวลงใน สิบ วินะ ก็คือมันจะนับเวลาถอยหลังปิดนั่นแหละ ก็ตามที่ผมบอกไว้เลยตรงนี้ โอเค ต่อมาชื่อเซิร์ฟเวอร์นะครับ ตัวนี้ก็คือมันจะแสดงอยู่ สอง จุด มันจะแสดงตรงนี้หนึ่งที่หน้าแรกเลยที่เราเข้ามา มันจะขึ้นตรงนี้ก็คือ Fujino Roleplay ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนได้ ถ้าเปลี่ยนตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนตาม แล้วก็อีกตรงหนึ่งก็คือปุ่ม Play นี่มันขึ้นข้างบนเนี่ย อ่า ถ้าชื่อเซิร์ฟเวอร์เรายาวเกิน แล้วถ้าชื่อมันบั๊กนะ ถ้าชื่อตรงนี้มันยาวแล้วมันบั๊ก ให้เราเข้ามาที่ไฟล์ตัวนี้ page อ่า page show ไปที่ pg main เลยนะ ตรงนี้เราก็คลิกมาตรงชื่อ KC Launcher หนึ่งที แล้วเลื่อนตรงนี้ลงมา ให้เรามาที่ text นะครับ เราจะเห็นฟอนต์ตรงนี้เราก็ปรับฟอนต์ลง ตั้งเป็นสัก ห้าสิบ ฟอนต์มันก็จะเล็กลง โอเค ประมาณนี้ ต่อมาเป็น license key ตรงนี้ key ตรงนี้นี่ ผมจะใส่ไว้ให้อยู่แล้ว อย่าไปเปลี่ยนแล้วกัน เดี๋ยวมันจะใช้ไม่ได้นะ ต่อมาหมวดตั้งค่าเสียงเอฟเฟกต์ ตัวนี้ก็คือเป็นแค่บอกชื่อไฟล์เอฟเฟกต์แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรมากตรงนี้ ชื่อไฟล์เสียงเอฟเฟกต์นะครับ ก็คืออันนี้จะมี สาม ไฟล์ที่ผมใส่ไปให้นะ จะมี Z alert จะมี Z error จะมี Z success ตัวนี้ก็คือเป็นไฟล์เสียงนะครับ ตรงนี้สามารถเปลี่ยนได้นะ ไฟล์ สาม ไฟล์เนี่ย โอเค ต่อมาเป็นหมวด FiveM นะครับ ตรงนี้ไว้สำหรับตั้งค่าตัว Connect Mode สำหรับตั้งค่า ไอ พี จอ ไอ ดี แล้วก็ Link Server ตัวนี้ตั้งค่าตรงนี้หมดเลย อย่างแรกให้เรามาดูที่ตัว FiveM Connect Mode นะครับ ค่าเดิมที่ผมตั้งไว้จะเป็นศูนย์ก็คือเชื่อมต่อแบบ ไอ พี เราก็มาดูว่าศูนย์นี่มันคืออะไรศูนย์เท่ากับเชื่อมต่อ ไอ พี และพอร์ต ก็คือเป็นอ่าตัวนี้ FiveM ไอ พี แล้วก็ FiveM Port ก็คือใครใช้ใครปรับตรงนี้เป็นหมวดศูนย์เนี่ย เราก็ต้องมาเซตตรงนี้แทน เราต้องมาเซตตัว ไอ พี และพอร์ตตรงนี้นะ ตรงอื่นไม่ต้องเซตก็ได้เพราะเราไม่ได้ใช้สำคัญที่ใช้เป็นหมวดศูนย์นะ ต่อมาเป็นหมวดหนึ่งถ้าใครปรับเป็นหนึ่งตรงนี้ก็คือมันจะเชื่อมต่อจอย ไอ ดี ก็คืออันนี้ หนึ่งเท่ากับเชื่อมต่อ จอย ไอ ดี แล้วผมก็วงเล็บบอกว่า จอย ไอ ดี FiveM จอย ไอ ดี ตรงนี้ก็คือตรงนี้นั่นเอง นี่ก็คืออันนี้ แล้วก็ ไอ ดี อ่ะ ไอ ดี เอฟ เอ็กซ์ อ่ะมาใส่ตรงนี้ ต่อมาโหมดสอง โหมดสองตรงนี้ก็มันจะเป็นแบบลิงก์ละ คือโหมดสองตัวนี้ เอช ที ที พี ก็คือ FiveM เอช ที ที พี ตัวนี้ มันก็คือจะมาเชื่อมกับตัวนี้ แล้วก็เอาลิงก์เซิร์ฟเวอร์เราอ่ะมาใส่นะครับ ต่อมาเป็นไฟล์ cache ตัวนี้ผมตั้งค่าไว้อยู่แล้วนะ เป็น path สำหรับลบไฟล์ cache เนาะ อ่า ต่อมาโหมด test สามนะครับ ตัวนี้จะเป็น ไอ พี สำหรับตัว ไอ พี ตัวปลั๊กอิน ก็คือมันจะมาเชื่อมกับตัวนี้นั่นเอง จะมาเชื่อมกับตัวนี้ ไอ run test สาม ตอนที่เราตั้งค่าไปตอนแรก อันนี้เชื่อมกันนะ ตรงนี้แนะนำอย่าให้มันมี password ละกัน อย่าให้มันมีรหัสผ่านก็คือแค่ใส่ ไอ พี ก็เข้าได้เลยอ่ะ เอาอย่างนั้นดีกว่านะ โอเค ต่อมาตั้งค่าปลั๊กอินนะครับ ตรงนี้เป็นตั้งค่าสำหรับปลั๊กอินละ อันแรกเลยก็คือ test สาม Client ตรงนี้จะเป็นเวอร์ชันบิตนะครับ ว่าใช้ สามสิบสอง บิตหรือ หกสิบสี่ ตั้งค่าเดิมที่ผมตั้งไว้จะเป็น หกสิบสี่ บิตนะ ตรงนี้ก็อย่าไปเปลี่ยนแล้วกัน หรือจะใครจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนเป็น สามสิบสอง ก็ได้ อันนี้แล้วแต่ ต่อมา test สาม ดาวน์โหลด ยู อาร์ แอล ตรงนี้จะเป็นลิงก์สำหรับดาวน์โหลด test สาม ก็ผมก็ตั้งค่าไว้แล้วแหละ ตรงนี้ ตรงนี้คุณสามารถตั้งค่าให้เป็นโหลดจากเซิร์ฟเวอร์ หรือเป็นไฟล์จากคุณเลยก็ได้ ก็แค่เอาลิงก์มาใส่ตรงนี้ ต่อมาเป็นอ่าปลั๊กอิน ตัวนี้เป็นไฟล์ปลั๊กอินละ ผมก็ตั้งค่าเดิมให้มันเป็น หนึ่งจุดสี่ นะ อ่าสำหรับใครที่ใช้ปลั๊กอินเวอร์ชันไหนก็เอาลิงก์ตัวนั้นนะมาใส่ โอเค ต่อมาเป็นอ่า name plugin ตัวนี้เป็นชื่อไฟล์ปลั๊กอินสำหรับติดตั้ง ชื่อตรงนี้เอามาจากไหนก็คือเราก็โหลดปลั๊กอินตัวที่เราใช้เอามา แล้วเราก็เอามา add ใส่ ให้เราคลิกตรงนี้ คลิกขวา แล้วก็เลือกเป็น add เลือก add ตัวนี้นะ แล้วเราก็เอาไฟล์ปลั๊กอินเรามาใส่ แล้วเราก็ก๊อปชื่อตรงนี้อ่ะ ก๊อปมา ก๊อปชื่อมา เรามาใส่ตรงนี้ แล้วให้เรากลับมาที่ไฟล์ตัวนี้ที่เรา add มาใหม่ ตั้งค่า build action เนี่ยให้เป็นอ่าตัวนี้ ให้เป็นตัวนี้ build action ให้ตั้งเป็นตัวนี้นะ แล้วก็ copy ให้เป็น copy if never โอเค ตัวนี้ก็คือจะเป็นลิงก์ YouTube นะครับ จะเป็นชื่อหลังตัวนี้ ผมก็บอกไว้หมดแล้วแหละ ก็ลองดู โอเค ต่อมาเป็นตั้งค่าลิงก์ทั่วไป ตรงนี้ไม่มีอะไรยากเลย ลิงก์ Discord นะครับ อันแรกคือลิงก์ Discord เราก็เอาลิงก์ Discord เรามาใส่ อันที่สองเป็นลิงก์กด เราก็เอาลิงก์กดเรามาใส่ แค่นี้ แล้วก็อันนี้ผมได้ใส่เป็นตัว อ่า ล็อกอัปเดตนะครับ อันนี้ใครใส่เป็นของตัวเองก็ได้นะครับ ทีนี้เราก็เอาลิงก์มาใส่ ประมาณนี้เสร็จละ โอเค พอเราตั้งค่าตรงนี้หมด ให้เรามาที่โปรเจกต์ คลิกไป คลิก Launcher ตัวนี้ property เนี่ย ให้เราเปลี่ยนตรงนี้เป็นชื่ออ่าไฟล์ ชื่อเซิร์ฟเวอร์เราชื่อ Launcher เราอะไร เราเปลี่ยนไป แล้วก็ตรงนี้นะครับ จะเป็นโลโก้ เราก็คลิกตรงนี้ แล้วก็ไปเอาโลโก้เรามาใส่ แค่นี้ก็เสร็จละ